สวัสดีครับท่านผู้ชม ในเมื่อความจริงยังไม่ปรากฏ เราก็ยังต้องตามหาความจริงกันต่อไปครับ วันนี้ผมนายทูเช่นเคยครับกับเกม Lyra อีกเหมือนเดิมครับ เราจะมาหา เราจะมาหา ending อื่นกันนะครับ ถ้าเราคุยกับไอ้นี่เราบอกว่าไม่ จะเป็นอย่างไรมา นี่ชม เอาล่ะ โอเค อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรจะถามแล้ว ถามมาตั้งแต่ part ก่อนแล้วใช่ มา Lyra ถ้าเธอต้องการฉันช่วยเธอได้นะ ไม่ไปครับผม อะไรนะ เธอบอกว่าไม่งั้นหรือ นี่เธออยากจะออกไปจากที่นี่จริงๆหรือเปล่า ก็อยากแต่ ถ้าเธอคิดว่าเธอออกจากที่นี่เองได้ก็เชิญเลย แต่จะบอกอะไรสักให้เอาบุญสักนิด เอ้า เมื่อกดชิปจะวิ่งได้จำไว้ดีล่ะ โชคดีนะหนู Lyra โถเอ้ย บอกทำไมกดชิปแล้ววิ่งได้เนี่ย แล้วยังยังจะเอาบุญด้วยนะ เดี๋ยว save ก่อน ต้องต้องน่ากลัวแน่เลย ผมว่า ถ้าเล่นแบบนี้คงคงจะไม่ใช่ puzzle แล้วล่ะ คงจะต้องหลอกหลอนแล้วล่ะ เนี่ย กด shift เพื่อวิ่ง หรือว่า อะไรวะ อะไรวะ อย่านะ เฮ้ย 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 วิ่งดิ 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 เฮ้ย ไอ้บ้าวิ่งดิอุ้ย ไอ้เฮ้ย เฮ้ย มึงเห็นไหมนะเห็นไหมนะ เห็นไหมนะ เห็น เห็นไหมนะ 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 ไอ้บ้าเปิดไม่ได้ ไอ้บ้าเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบกด เนี่ยเปิดไม่ได้เฮ้ย เอา อะไรวะ ความจริงยังไม่ปรากฏโคนันก็ต้องยอม หาความจริงกันต่อไปอีต้องจะเลอปี้ตก นี่ไง นี่มันใบ้ครับ มันเขียนสวิตช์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 เลยเนี่ย นี่แหละ นี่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 เจอแล้ว เจอสวิตช์แล้ว สวิตช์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 มา คราวนี้แหละ สวิตช์สวิตช์ ไม่เห็นไม่เห็นเจอละเห็นละเห็นปั๊บปั๊บ shift รัว shift รัว จริงๆ shift เพื่อวิ่งเนี่ยไม่น่าไม่น่าบอก ที่น่าบอกคือ มึงสวิตช์เนี่ยสวิตช์เนี่ยน่าบอกสวิตช์สวิตช์เนี่ยน่าบอก มาสวิตช์เนี่ยน่าบอกมาสวิตช์เนี่ยน่าบอกมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยอียา เมื่อไหร่จะออกไปได้เนี่ยไม่เป็นไร save แล้ว save แล้ว save อีกแล้ว Watch your your step อ้าวชิบหายแล้วครับ แสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่สวิตช์แล้วครับตอนนี้ เขาวงกตเลยเว้ย เฮ้ยไอ้บ้า มันหลอกประตูมันหลอก ใครใครใคร ใครจะปอด้าได้เนี่ยใครจะปอทราบได้ นอกจากบูเนี่ยฮะ นี่รู้แล้วว่าหลอก อย่ามาหลอกให้ฝัน จริงจังเฮ้ย ไม่ให้โอกาสอะไรทั้งนั้นเลย มาโหลดใหม่ Lyra You got me on my knee เลย อะไรวะ Breaking down in pieces เลยล่ะ มาไม่เป็นไร ถ้าไม่ให้วิ่งเนี่ยของถนัด อะไรใช้สมองบอก นี่เห็นไหมเห็นไหม เกือบไปทางเดิมแล้ว นี่ดูรอดรอดแน่รอดแน่เนี่ย ไม่ใช่มั้ง ตรงนั้นน่าจะหลอก เฮ้ย หลอกจริง เฮ้ย ได้เร็วรอดเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงลูก อันนี้อะไรอีกยังหลอก เอา เฮ้ยอีป้าเอ้ยตกใจหมดเลย นั่น จบแล้วจบแล้วไอซีดบอกแล้วไงว่าหลอกกูแน่นอน ดีใจจังที่เธอยังจำฉันได้มานี่สิฉันมีอะไรจะบอกเธอ มึงตายแน่เลยล่ะ save ตะกี้นี้กูเพิ่งเล่นแล้วตายมา ไหน ถึงจะเธอจะค่อนข้างอวดดีไปหน่อยแต่ฉันก็ยังช่วยเธอออกไปได้นะจ๊ะ ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายจะไปกับฉันไหม ไม่ อี ต้องการหลอกลวงคือถ้าเธอต้องตายต้อง ขอให้โชคดีกับทางการหาทางออกนะลาก่อน ไม่อยู่แล้ว ไม่ไม่เคยใช้โชคอะจริงๆอ้าวเฮ้ย นี่นี่นี่หนังสือ บิดเบี้ยวมายาจำลองแล้วผู้กินวิญญาณ อย่าอยู่เหนือความ ตุ๊กตาตุ๊กตาขยับหนี ข้างหลังอ้าว ฮะอะไรนะ อะไรข้างหลังนะ โอ้โห อ้าว ยังอยู่เว้ย อ่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันขอร้อง ตุ๊กตา อ๋อตุ๊กตาเป็นคนวางจดหมายเหรอไม่ต้องกลัวหรอกฉันไม่ทำร้ายเธอ ช่วยมากับฉันมาจะมามากับฉันฉันจะช่วยเธอ ผมว่าคนที่ควรจะเชื่อเนี่ยคือคนนี้แหละครับ คนนี้ควรจะเชื่อมากที่สุดแต่น้ำพุเรานี่คุ้นตาด้วยเนี่ยน้ำพุนี่คุ้นตา แน่นอน save ก่อนวะ มีไม่ได้ไม่ไว้ใจนะก็แค่ นั่นแหละ เฮ้ย ช่วยฉันได้ใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่าไอ้ไอ้ในนั้นบอกมันยังหลอกนะ เฮ้ย แล้วดูดิ มันอยู่คนละฝั่งกันเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ไอซีดอ่ะบอกให้ไอตุ๊กตาบอกว่าไอตุ๊กตามันจิตวิญญาณแต่ว่า อืม ผ้าขาดกับผ้าแดง นี่ไงมิส เอิมเธอยังคงไม่เข้าใจสินะ มันซับซ้อนไว้อธิบายทีหลัง เอาเป็นว่าซิดยึดร่างฉันเพื่อปั่นหัวเธอน่ะ แต่ฉันได้ร่างคืนมาแล้วไม่ต้องห่วงหรอก อ๋อ คือสรุปคือเดี๋ยวผมจะสรุปให้ก็คือตอนแรกอ่ะมันไอที่ซีดมันบอกไอตุ๊กตา มัน งงว่ะช่างมันเถอะ เอาคนที่เข้าใจแล้วกัน เธอไม่เชื่อฉันหรอ เออก็ได้ฉันจะให้เธอตัดสินใจเธอจะเลือกประตูไหน ผมเหรอ เฮ้ย คุยกับซีดอีกรอบได้ไหม ฉันคือมีดจริงๆนะคือสรุปอะ ตอนแรกอะเขาบอกว่าไอซีดอะมันเลวแล้วตอนนี้คือในมุมมองเราซีดเลวแล้วแต่ว่า คราวเนี้ย เขาบอกว่าตอนแรกที่มีดอะมาฆ่าเราอะเพราะว่า ซีดอะซีดอะ ซีดควบคุมมีดให้มาฆ่าเราแต่ว่าตอนเนี้ยเขาบอกว่ามันได้ร่างเดิมคืนแล้ว เพราะฉะนั้นคนนี้คือมีดเหรอแต่ว่าไอ้คนนี้อ่ะ อุ้ยแต่ทางเดินก็บอกอยู่แล้ว นี่แหละอะไรกันเธอเลือกไปที่ทางที่น่ารังเกียจแบบนั้นได้ยังไงกัน ไอ้นี่มันต้องออกอยู่แล้วแล้วเธอจะต้องเสียใจ นั่นมีดมาช่วยเราหลบไปซะมีด บอกให้หลบไปไงเอ้ามีดโดนตบไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่อยากทำร้ายเธอเลยนะน้องสาวสุดที่รักแต่ฉันไม่มีทางเลือกอ๋อเป็นน้องสาวเหรอ Lyra ยาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว บ่เหลือบ่รอดแล้ว นี่ Lyra ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปทานข้าวสายหรอก ออกมาได้ไหมเนี่ย Lyra นี่ไม่เอาหน้าเลิกอำกันได้แล้ว Lyra Lyra เลิกแกล้งฉันได้แล้ว Lyra ลืมตาขึ้นมา ฉันไม่ขำนะ Lyra ลุกขึ้นสิ Lyra นั่น โดนหลอกว่ะ โดนหลอกเปล่าไม่โดนเลยชี้ เออเนี่ยซีดมันชี้ แสดงว่าเราตื่น ใช่ไหม ซี เซียร่า อลิส อ๋อ ไอซีดมันจดชื่อคนที่มันมันจะเอามาขังไว้นะครับ เซเลน่า ที่มันจะทำเป็นตุ๊กตา Princess โห มิส นี่ไงมิส คนสุดท้ายต้องเป็น Lyra รอดไหม รอดดี อยู่แล้ว เธอยังคงอยู่ที่นี่ เธอยังคงหาทางออกไปไม่ได้ อีกไม่ช้าฉันก็จะหาเธออีกครั้งหนึ่ง อ้าว เฮ้ย และคราวนี้ฉันจะจะไม่มีใครมาขวางฉันได้อีก เอ้า สรุปคือยังติดอยู่เหรอ Lyra โอเคครับ ก็ ending ที่สองนะครับ อิสระที่หมดลงนะครับผม มา ผมก็ยัง <laughs> ยังไปต่อเล่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมเนี่ย คือเดี๋ยวผมจะลองเลือกทางซีดดูนะครับว่า จะเป็นยังไง แต่ซีดดูเร็ว ดูเร็ว เด็กเร็วมาก ดูเร็วมาก ผม ผมกำลังคิดคิดอยู่นะว่า ถ้าเลือกทางซีดเนี่ยไป ending ที่หนึ่งแน่นอน ผมว่ามันต้องมี ending ที่สามที่ทำให้เราออกไปได้ ไม่งั้นเกมมันจะค้างมาก มา <coughs> มันเธอยังคงไม่ค่อยอันนี้พูดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันพูดแบบงงๆ จักจักงงๆ เอ้ย มา มันให้ตัดสินใจนะครับ ผมจะลองเข้าไปทางนี้ ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าจะโดนนี่แน่นอน โดนกระซวกแน่นอน เธอนี่หลอกง่ายเหมือนเดิมเลยนะ น่าเสียดายที่ต้องจบลงแบบนี้อีกแล้ว นั่น แสดงว่าเราต้องไปแก้ตั้งแต่ตรงนู้นนะดิ ไอ้บ้าเอ๋ย นี่ไง โอ้ มิสก็ยังเดินเล่นล่าอยู่ดี แล้วก็เป็นอีกคนนึงนะครับ Lyra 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 ปากหวอ Lyra เด็กหญิงปากหวอ ใช่ครับ ending หนึ่งนะครับ ผมจะลองช่องหนึ่งใหม่ มา ผมจะตอบ ผมว่าโดนหลอกอีกแน่เลยถ้าไปอ่ะ ใช่ไหม นั่น เธอทำให้ฉันไม่ต้องลำบากมากด้วย ช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะ อ้าว เฮ้ย อ้าว เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่เหมือนเดิม เธอฟื้นแล้วเหรอ ดีใจจังเลย เฮ้ย ไอ้บ้า นี่โดนคว้านไปแล้วอ่ะ ขอโทษที่ต้องทิ้งเธอไว้ที่นี่นะจ๊ะ ฉันมีเรื่องที่ต้องไปสะสางนิดหน่อย นาฬิกา มีบางอย่างเขียนอยู่ในมือเธอด้วย ตะวันออกเฉียงเหนือ แปดสิบสามนาฬิกา คืออะไรอ่ะ แปดสิบสามนาฬิกา เอ้า หน้ากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือเหรอ ออกก็ทางขวาเฉียงเหนือ ทางนี้เหรอ นาฬิกาอะไรวะ ตะวันออกเฉียงเหนือ แปด อ๋อ แปดนาฬิกา สิบสามนาทีเหรอ ก็แย่แล้ว แปดสิบสามเหรอ คิดก่อน เข็มสั้นเลขแปด เข็มยาวสิบสามเหรอ ไอ้บ้า สิบสาม สิบสามมันก็มีที่ไหนแล้ว Lyra ทำไมต้อง ต้องมี puzzle อะไรอย่างนี้ตลอดเลย อ๋อ อันนี้คือนาฬิกา อันนี้คือสิบสองนาฬิกา ใช่ไหม ตรงนี้คือสามนาฬิกา ตรงนี้คือเก้านาฬิกา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแปดนาฬิกา แล้วสิบสามหรอ นี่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 แปดนาฬิกามีจริงๆด้วย พื้นตรงนี้เหมือนจะมีช่องว่างอยู่นะ เฮ้ย โอเค เอาดิ เอาดิ ทำอะไรไม่ได้เหรอ แล้วสิบสามอ่ะ อันนี้คือแปด สิบสามก็คือตรงนี้เหรอ แล้วไงอ่ะ เอ้า มันก็มีทุกที่นี่หว่า ตรงนี้ก็มี ตรง นู้นก็มีตรงนี้ก็มีเว้ย อ้าว อันนี้คือแปด ห้าสิบสามก็คือหนึ่ง อ่า แปด แปดนาฬิกาสิบสามนาทีก็ ถ้านับเป็นนาทีก็ตรงนี้เหรอ อ่ะ ให้อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสอง ก็น่าจะมาตรงนี้อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เฮ้ย แต่มิดพยายามจะช่วยเราแล้วนะ นี่เดินตามแม่ง เฮ้ย มี มิสแสบตาตะวันตก ฮะ ตะวันตกแสบตาเหรอ นี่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  นั่น ได้ลงแล้ว ลงแล้วดิ ลง พัซเซลนี้อีกแล้วเหรอ นับเวลาดัง เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีดไล่ตามเธอ ทุกอย่าง L สาม R หนึ่ง ทุกหก สิบ ดีนะมิส อะไรวะ อย่า L สาม R หนึ่ง โอเค เซฟ โอเคครับ น่าจะเป็น ending สุดท้ายแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าซีดมา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเลิกก่อน ยัง กดดี ไอ้บ้า ดี นับเวลา โอ้ย ขอโทษครับ โทรศัพท์ นับเวลาดัง เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีด ไล่ตามเธอ อย่า L สาม R หนึ่ง L นี่น่าจะเป็น left ซ้ายสาม ขวาหนึ่ง ทุกหกสิบ ดีนะมิส คืออะไรวะ L อันนี้ L สาม R หนึ่ง มา เอ้า ไม่ใช่เหรอ นับเวลาดัง <coughs> เร็ว เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีดไล่ตามเธอ อย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง ทุกหกสิบวินาที แอล แอล อาร์ ทุกหกสิบ ดีนะเนี่ยโชคแน่นอน แต่ว่าที่เหลือเนี่ยไม่รู้ ผมว่าต้องมีซีดเกี่ยวข้องแน่นอน โคตรมั่ว ไม่เก็ตเลยอ่ะจากใจนะ นับเวลาดัง นับเวลาเวลาดัง เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีดไล่ตามเธอ อย่าง อย่างเนาะ ไม่ใช่อ่ะ แอล สาม อาร์ หนึ่ง <coughs> ทุกหกสิบ ดีนะมิส โชคดีนะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นเวลานับนะครับ นับเวลาดัง เร็วขึ้น เร็ว เร็ว เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีดไล่ตามเธอ อย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง ทุกหกสิบวินาที อ่า ตะกี้นี้คือผมเข้าใจแล้ว คือ พอหกสิบวินาทีเนี่ยมันจะดังตึ้ง ตึ้ง ทุกหกสิบ เนี่ยหกสิบวินาทีแน่นอน เพราะว่ามันดังกึก กึก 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 เสร็จแล้วพอครบหกสิบปุ๊บมันดังตึ้ง แต่ว่าเขาบอกว่าอย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง ทุกหกสิบงง แอล สาม อาร์ หนึ่ง ทุกหกสิบ อืม ไม่ใช่อ่ะ เวลาเร็วขึ้นเหรอ นับเวลา เวลาดัง เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีดไล่ตามเธอ อย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง โอเค เขาบอกอย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง แสดงว่า L นี้ต้องหนึ่ง R ต้องสาม โคตรมั่วเลย คือมั่วมากอะ <coughs> ฟังดูไม่มีเหตุผลเลย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เอ้านึกว่าจะเดินไปไม่ได้ แค่จะคุยเฉยๆ อืม puzzle สุดท้ายแล้วเนี่ย ตึง ตัก ตึง เอ้ย เล่น puzzle เกี่ยวกับเวลาซะด้วย แล้วไม่รู้เหรอเนี่ยว่าเราตกภูมิศาสตร์ ดาวหนุ่งดาวเหนือยังหาไม่เป็นเลย คิดหารอดอ หาทิศกูก็ไม่ตั้งใจเรียน อืม อย่างนี้แหละ ไปอย่างนี้เลย มั่วมาก หรือว่าจะต้องนั่งคิดดีๆ อัพเวลาเวลาดัง อ่า แสดงว่าผมต้องนับอันนี้ เร็วขึ้น เร็วมาก จบเวลาเปลี่ยน ระวังซีดไล่ตามเธอ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าคืออะไร อย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง ทุกหกสิบวินาที หกสิบเนี่ยวินาทีแน่นอน แล้วก็โชคดีนะมิตร โชคดีนะ แล้วก็ตามท้ายด้วยมิตร อย่า แอล สาม อาร์ หนึ่ง เหรอ ข้างซ้ายสามเหรอ หนึ่ง หกสิบวินาทีละ เอ๊ะ ขอแป๊บ หนึ่งปีต่อมา โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กับ Lyra เช่นเคยนะครับ ก็คือแก้ได้แล้ว มา คือเขาบอกว่า อะไรนะ อย่าให้ อย่าเปิด แอล สาม นะครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง ก็คือข้างซ้ายเนี่ยอย่าเปิดอันที่สาม นี่ อันนี้เปิดอันที่หนึ่ง โอเค เสร็จแล้วคราวนี้นะครับ ผมจะบอกนะให้ว่า คือที่ผมไปดูมาเนี่ย แค่ แค่เราเล่นเนี่ย เสร็จแล้วมัน มันไม่เกินสามสิบ เอ้ย มันไม่เกินหกสิบวินาทีเนี่ย จะกลับไป end เดิมนะครับ end ที่สอง ก็คือ เหมือนกับว่ายังติดอยู่ในหอคอยอยู่ แต่ว่าไม่โดนซีดจับนะครับผม แต่ว่าถ้าเราทำเกินหก หกสิบวินาทีเนี่ย หรือหนึ่งนาทีเนี่ย เราก็จะได้ ending ใหม่นะครับ เป็น ending ที่สามนะครับ คือเป็น ending ที่ซีดจะซีดจับได้นะครับ แต่ว่าจะต่างออกไป เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ผมก็จำไม่ได้แล้ว เพิ่งทำได้ตะกี้เนี่ย นะ ถ้าดังกริ้งนี่คือหนึ่งแล้วนะครับ มาได้ผล มาแน่นอน ดูนะครับ อันนี้เขาบอกแสบตาแต่สบายใจนะครับไปนี่ครับ คุณก็จะมาอยู่ในห้องห้องแบบนี้นะครับ นั่น ต้องหมายคำถามเลย เอาหยอมา แล้วก็เป็นบัลลังก์ให้คุณไปนั่ง รู้สึกสบายไหมล่ะจ๊ะ นั่นจะเป็นใครได้แล้วครับ นอกจาก นอกจาก แหมนี่ลืมฉันแล้วกันเหรอ นั่น นอกจากไอ้หัวเหลือง เป็นเกลอคุณซีดจุจุอย่าเสียงดัง อย่าเข้ามานะ ขอบใจจริงๆ เอ้ยชอบใจจริงๆมาแล้วที่เห็นเธอขัดขืนเนี่ย เอาล่ะ เป็นเด็กดีนะจ๊ะกรีดนั่น เต็มใจไปแล้วก็ยังตกใจดี ไล่ไล่ล่าไล่ล่าไล่ล่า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 นะครับ ending ที่สาม สิ่งที่จะเกิด สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป ก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีใครรู้แล้ว โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมไล่ล่า เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ